โอมือโชเปอร์สวัสดีครับนี้เข้าป่าหาของป่ากันอีกแล้ว
วัน มื้อเที่ยงก็เลยชวนแม่มาทำเมนูยำหัวปลีกินกันครับ
เสร็จแล้วได้มาก็จะประมาณนี้ อยู่ง่ายกินง่ายว่าแต่มีใครสนใจมาอยู่ด้วยกันไหมครับ เริ่มต้นด้วยเช้าวันนี้บรรยากาศดีมากๆ เลยชวนกันกับแม่เข้าป่าหาของป่ากันนะครับ ช่วงระหว่างทางถ้าเจอผลไม้ที่กินได้ หรือของแปลกๆที่สวยงามผมก็จะถ่ายมาฝาก อย่างอันนี้ก็จะเป็นผลไม้ป่าชนิดหนึ่งนะครับ และมาดูผลไม้ป่าชนิดนี้สิครับทุกคน ข้างนอกที่ดูเหมือนกีวีแล้วข้างในยิ่งเหมือนไปอีกครับ แต่เสียดายกินไม่ได้ ส่วนดอกกระเจียวแดงป่าช่วงนี้ก็เริ่มแก่แล้ว ช่วงระหว่างเดินทางนะครับผมก็จะหาของป่าไปเรื่อยๆ มาที่แม่นะครับ ตอนนี้ก็กำลังเก็บหัวปลี ซึ่งรสชาติของหัวปลีป่านะครับ จะบอกว่าเวลาเอามาทำอาหารก็คือจะมีความโดดเด่นและแตกต่าง จะมีความอร่อยและกลิ่นเฉพาะ ไม่เหมือนหัวปลีบ้านเราที่ปลูกไว้นะครับ และเวลานี้ก็ใกล้เที่ยงแล้วเดี๋ยวเรามาทำเมนูกินกันตรงนี้เลยครับ ช่วงระหว่างที่แม่เตรียมวัตถุดิบผมก็จะมาแช่อิชิตันรสฮันนี่เลมอนที่เอามาด้วยนะครับ ตอนดื่มจะได้รู้สึกสดชื่น และช่วงระหว่างนี้นะครับผมกับแม่ก็เตรียมตัวช่วยกันนะครับทำเมนูสำหรับมื้อนี้ ผ่านไปสักพักอิชิตันฮันนี่เลมอนของเราตอนนี้ก็เย็นแล้ว ไม่รอช้าเดี๋ยวเราจะมาดื่มกันครับ ตัวนี้จะบอกว่าชอบมากๆครับ เพราะว่าดื่มแล้วรสชาติมีความอร่อย จะรู้สึกสดชื่นไม่เหมือนใคร เป็นรสชาติเปรี้ยวอมหวานที่ถูกต้อง 10 เต็ม 10 ไปเลยครับ ชงจากใบชาเขียวสดใหม่ มีคาเทชินธรรมชาติ อยากดื่มชาเขียวที่อร่อยและดี ต้องอิชิตันตัวนี้เท่านั้น จะมาชาเขียวเหมือนกันไม่ได้นะครับ แนะนำให้รีบไปลองเพราะว่าของเขาอร่อยจริงครับ กินเสร็จแล้วตอนนี้ก็มาต่อกันที่ยำหัวปลีของเรา วันนี้ผมยำใส่ปลากระป๋องนะครับ และก็มีเมนูแหนมย่างด้วยนะครับ ตัวนี้ก็คือหอมอร่อยเหมือนกัน พอเสร็จแล้วเอามาจัดรวมกันก็จะได้มาประมาณนี้ครับ เวลานี้ก็เป็นเวลาช่วงบ่ายแล้วหิวกันมากๆ แล้วไม่รอช้าเดี๋ยวผมกับแม่ก็จะขอตัวไปทานข้าวกันก่อนแล้วนะครับ มาครับทุกคนมีใครสนใจมาทานด้วยกันไหมครับ